จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน
ในนามท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แล้วก็ ท่านคณาจารย์บุคลากร แล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ต้องขอขอบพระคุณท่าน พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณท่านองคมนตรี และก็ท่านดร.นงลักษณ์ อิสโร เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะสำหรับถุงปันสุขที่ได้มอบให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยที่ประสบภัยกับภัยพิบัติ ของโควิด -19 ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย โดยการนำของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ท่านรองศาสตราจารย์สมเจตดวงพิทักษ์ก็จะนำไปมอบให้กับทางประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ค่ะดิฉันนะคะในนามตัวแทนวิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลุงหนุ่ยนะคะแล้วก็พี่ฝนที่ได้มอบถุงปันสุข ของขวัญให้แก่ชาวราชภัฏเลยของเรานะคะ เราจะนำถุงปันสุขที่ คุณลุงและพี่ๆมอบให้นะคะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับในนามตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ก็กลับขอขอบพระคุณนะครับ ท่านพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณนะครับลุงหนุ่ยนะครับ แล้วก็ดร.นงรัตน์อิสโรนะครับ เจ๊ฝนของพวกเรานะครับ ที่ มอบถุงปันสุขให้กับพวกเราชาวราชภัฏเลย แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ พวกเราก็จะส่งต่อทั้ง ถุงปันสุข แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ไปยังประชาชนกับนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
จากวันนี้ไป
ขอขอบคุณ ลุงหนุ่ยและเจ๊ฝน พวกเรา วิศวกรสังคม ราชภัฏเลย
นั้นจะหนักหนา สักเท่าไร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหน เพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร